สวัสดีครับเด็ก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ๆได้เลิกบวงสรวงกันแบบ เป่าประกาศสักทีกับเรื่องนี้เป็นไงบ้างเจ้าบรรยากาศวันนี้เย็นๆ
ครับผม โหรู้สึกแบบโชคดีมากเลยที่แบบมาบวงวันที่อากาศเย็นขนาดเนี้ยเนาะ
อากาศดีมาก เลิกดีเขาเรียกว่าเลิกดีครับ
เนาะแล้วก็แบบฟ้าเปิดมากนะครับแบบ
ใช่ครับ
ฟ้าแจ่มมากอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
อธิษฐานอะไรในใจ
ก็ ขอให้เรื่องนี้ปังๆ <laughs> ก็ฝากตัวด้วยฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม
นัทนะครับเป็นไงวันนี้แบบได้มาเจอเหมือนกับกลับมาอยู่ในบรรยากาศกองกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับก็จริงๆก็คิดถึงมากๆครับบรรยากาศแบบนี้แบบคิดถึงพี่ๆทุกคนด้วยแล้วก็แบบได้เจอแบบ แฟนๆที่แบบว่าไม่ได้เจอกันมาแบบนานมากๆแล้วก็วันนี้อากาศดีบรรยากาศดีฟ้าฝนเป็นใจมากๆครับ
ไม่มีฝนเลย
คิดถึงแฟนไหมคิดถึงแฟนไหม
ไม่
คิดถึงไหม
คิดคิดถึงเนี่ยจะไปตีแบดแล้วก็ไม่ได้ไปตีแบดกันสักที
คิดถึง <laughs> เอออาจจะไปตีแบดอะไรอย่างงี้แต่ก็ยังมีถ่ายอยู่ยังมีถ่ายอยู่
ใช่ไม่ทันเดี๋ยวเราก็เจอกันอีก
ยังไม่หมด
ยังเหลืออีก
เรื่อยๆครับ
ยังไม่หมด
กี่คิวอีกเหลืออีกหลายคิวไหม
อุ้ยน้อย
เหลือกี่คิว
บอกได้ไหม
บอกได้บอกได้บอกได้
บอกได้
สองเอง
อีก2 คิว
ใช่จะจบแล้ว
สองคิวเท่านั้นครับ
อ่า
จบแล้วแล้วก็เตรียมตัวดูกันได้เลยครับทุกคนก็ต้นปีหน้าครับ
อ่า ประมาณกลางกลางปีกลาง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 เดือนมกราคมเหมือนที่ก้องบอก
อืมใช่ครับ
อ่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เห็นไหมเรา
า
ใช่ไหม
ทำการบ้านมาให้
<laughs> กลับมาไหม
สองทำการบ้านกันหนักขนาดไหนทั้งสองคนกับซีรีส์เรื่องนี้ เอาใครก่อนดีน้องนัทน้องนัทก่อน
หนักมากครับจริงๆแบบเรื่องนี้ทำเป็นเรื่องที่ทำกันบ้านหนักมากๆเพราะว่าด้วยตัวบทเองมันก็มีความท้าทายอยู่แล้วครับแล้วก็ยิ่งพอเราได้อ่านเราก็ยิ่งแบบ คืออยากทำให้มันดีอ่ะแล้วยิ่งแบบพอมาเจอแบบพี่ๆทีมงานแบบทุกคนก็ตั้งใจเราตั้งใจแล้วเราก็ยิ่งตั้งใจเพิ่มขึ้นไปอีกครับ
อืม ใช่
ในเรื่องเล่นเป็นวิญญาณเหรอ
ใช่ครับในเรื่องเป็นแบบเป็นผีครับแบบที่แบบว่าเพิ่งตายเลยครับสดๆร้อนๆครับ
เออ ผีอะไรจะหล่อเบอร์นี้พูดสิ
โอ้ยขอบคุณครับ
<laughs> ยังไงกับเราล่ะครับจับพลัดจับผลูไปเจอคุณผีได้ยังไงจ๊ะ
ครับ ก็ผีเขามาหาครับ
อืม
เราก็เลยเจอ <laughs>
ไม่จริงๆอ่ะเรามาอยู่ก่อนนะ
ผมมาอยู่เฉย
เรามาอยู่ก่อนเออ
อยู่เฉยอยู่ดี เขาก็มาแบบตื้ออยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยเออมาเข้า
เออเขามาปุ๊บเขาจีบเราเลย
ฝัน มาถึงก็แบบขออะไรก็ไม่รู้ให้ช่วยนู่นช่วยนี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> แล้วก็เออเออช่วยก็ได้
มีผีเขา
เขาตื้อนานไหมล่ะ
อะไรนะ
เขาตื้อนานไหม
โหทั้งเข้าฝันทั้งอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ
สารพัดสารพัดวิธีครับกว่าเขาจะยอมครับ
สารพัด
พอมาเป็นเรื่องของแบบซีรีส์ที่เป็นวายโอเคมันได้อยู่แล้วแต่ที่พอมันเป็นเรื่องของคนละโลกกันโลกวิญญาณกับโลกคนปกติมันต้องแบบใส่
เออ
feeling หรือว่าต้องใส่อะไรไปเพิ่มขึ้นขนาดไหนสำหรับเราน้องแบน
จริงๆก็ผมก็ปกติเลยก็คือคนกลัวผีแล้วก็เจอผี <laughs> ก็เลยแบบก็แบบก็เล่นตามที่เห็นเขาเป็นวิญญาณนั่นแหละก็คือแบบว่าตอนแรกเราก็กลัวอะไรเงี้ยครับแล้วก็
เออ
พอเขามาพูดอธิบายอะไรเงี้ยเราก็ เริ่มเปิดใจฟังอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลังจากนั้นมันก็ความเป็นผีกับคนก็น้อยลงนะครับผมว่าผมก็มองเขาเป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม เออ
ในเรื่อง
อืม
ครับของนะจริงๆมันก็ มีข้อจำกัดบางอย่างในการที่เราเป็นผีอะครับอย่างบางทีแบบว่าบางซีนที่เราเล่นเรารู้สึกว่าแบบโหยแบบอยากจะแบบสัมผัสตัวเขาจังเลยแต่ว่าแบบ
นะ
ทำไม่ได้เพราะว่าเรา
สัมผัสทำไม
<laughs> เพราะว่าเราเป็นผีแบบหรือแม้แต่กระทั่งบางทีแบบการที่เราจะจับสิ่งของอะไรบางอย่าง
ไม่สัมผัสทำไม
มันก็จะมีแบบ meaning หมดเพราะมันต้องใช้แบบพลังงานบางอย่างมันมี
มี limit
limit ว่าจับตรงนี้ได้เท่านี้ตรงนี้ได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นข้อจำกัด
เหมือนกับเป็นบทที่ท้าทายสำหรับนัทมากขึ้นเหมือนกับเติบโตขึ้นอีกระดับหนึ่งของงานแสดง
ท้าทายมากครับ ใช่ครับแล้วว่าแบบเรื่องนี้ทำให้แบบได้ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะมากๆเลยจริงๆครับ
ฝึกเยอะเนาะเรื่องนี้ฝึกเยอะมาก
ใช่ใช่
นอกจากงานแสดงแล้วงานเพลงล่ะคะเป็นร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วยหรือเปล่าเอ่ย
นะ
เขาจะพูดได้ยังไง
พูดได้พูดได้พูดได้เดี๋ยวตัดออก
<laughs> พูดได้ไหม
ต้องรอติดตาม
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวตัดออก
ก็ต้องรอติดตามอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้ครับ
อืมเซอร์ไพรส์
ก็คือมีแน่ๆร้องแน่
ใช่มีเนี่ย
นั้นไม่ได้พูดนะ
ก็ต้องรอก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ไม่รอติดตามฝากด้วยครับผมฝากด้วย
ฝาก ฝากไว้ก่อน
ตั้งแต่แบบตัวยงตัวอย่างออกมาโปสเตอร์ใดๆออกมาหลายคนก็แบบเออเชียร์
ครับผม
ผมยังไม่เห็นเลยนะเนี่ย
คู่เราเออ
รอไม่เห็น
โปสเตอร์อะ
ทุกอย่างใดๆออกมาเราเห็น
เลย
อ๋อเห็นแล้ว
ไม่อยากจะบอกว่าแอบเห็น
อุ้ยแอบเห็นได้ไง
อุ้ย เห็นก่อนผมอีกเหรอเนี่ย
เอออย่าไปบอกใครแล้วกัน
อ๋อ
ได้ครับ
อ่า
เหมือนกับที่เรารู้ว่ามีเพลง
ก็แฟนคลับก็คือสรุปก็คือแฟนคลับเชียร์คู่นี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
อืมเหรอครับก็โห
ก็ขอบคุณ
ดีใจนะครับที่ทุกคนแบบ support เราอะไรเงี้ยก็จริงๆมันก็เป็นเหมือนเรื่องแรกของผมที่แบบเต็มตัวเนาะที่แบบได้เล่นเต็มตัวแล้วก็ได้คู่พี่นัทอะไรเงี้ยก็ ฝากด้วยเนาะพี่นัท
แฟนแอบกดดันไหมพอมาคู่กับพี่นัท
กดดันมากเลยครับคือไม่ใช่แค่แบบว่าพี่นัทอย่างเดียวแต่
โอ้ย
เออ
ทีมงานทุกคนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเป็น
เออ
หนึ่งใน คนหลักที่จะนำเรื่องนี้ไปนะครับ
อืมอืม
มันก็แบบ ทุกอย่างเหมือนอยู่ที่เราด้วยอะไรเงี้ยเราก็พยายามออกมาให้ดีที่สุดออกมา
เออ
ออกแบบอย่างที่ผู้กำกับเขาต้องการอะไรเงี้ยครับแล้วก็แต่จริงพี่นัทเขาช่วยเยอะ
เอออ่า
อะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ก็เลยผ่อนตรงนั้นไป
เออ
ในโซเชียลมีทั้งแฮชแท็กนัทแปลนและแปลนนัทแล้วจริงๆเรา
ครับ
เออเออเออสรุปให้หน่อยว่าเอาอันไหน
จริงๆจริงๆมันเป็นการรวบครับ
เป็นการรวบ
ก็คือใช้แฮชแท็กว่านัดแปนแปนนัดครับ
อ่าเพราะว่าเราเป็นผีคนนะ
เราก็ต้องแบบว่า
เราก็ต้องแตกต่างนิดนึงอ่ะ
ต้องแตกต่างต้องแบบพิเศษนิดนึงครับ
ใช่ไหม
ก็คือใช้แฮชแท็กนี้ตลอดเลย
ใช้แฮชแท็กนี้ตลอดเลยครับ
ก็เท่ดีนะผมว่าก็โอเค
เท่มากครับ
เนี่ยนะเออ ยาวนิดนึงยาวนิดนึงแต่ว่าฝากด้วยครับ
<laughs>
กับการร่วมงานครั้งนี้จริงๆพอมันอยู่ในเรื่องของซีรีส์ที่หลายๆคนคาดหวังแล้วสำหรับตัวเองทั้งสองคนมันกดดันขนาดไหน
ก็กดดันกดดันอยู่แล้วแหละเพราะว่า กดดัน
ก็ได้โอเค
<laughs> ก็กดดันมาก <laughs> ไม่ได้กดดันธรรมดา
แต่ก็เต็มที่เนาะ
เต็มที่เต็มที่อยู่แล้วพอยิ่งกดดันก็ยิ่งต้องเต็มที่มากๆแล้วก็แบบ
เต็มที่มากๆครับ ใช่ครับ
ในแต่ละวันที่ไปถ่ายอะไรเงี้ยเราก็แบบตั้งใจกันมากๆอืม
อ่ะมาถึงตั้งเกือบจะถ่ายจะเต็มและจะครบแล้วมี spoil กันซะหน่อยว่าเออมันจะมีฉากแบบแฟนๆที่รอคอยใดๆหรือเปล่านัทแฟนอ่ะ
เราคอยฉากอะไรกันล่ะครับ
เออต้องถามแฟน
เออพี่แม่ขยี้ซิไม่อยากจะถามไม่อยาก รอคอยฉาก
<laughs> เราคอยฉากอะไรกันครับเออ
มีไหมอ่ะ love scene อ่ะมีไหมอ่ะ
love scene มันเยอะขนาดไหนมัน
มันมีแน่นอนอยู่แล้วแบบว่าเข้มข้น
ๆมีแน่นอน
อืม
ดุเดือดแบบ
อืม
อืมอย่างเงี้ย
แบบ แบบว่าคนกับคนปกติเขาไม่ทำกัน
<laughs> ใช่ มันแบบอืม
ก็จะมีความผีกับคน
ใช่
เต็ม10ขนาดไหน
โห
เกิน
เกินอ่ะร้อยเลย
คือแบบมาเสิร์ฟตั้งแต่ฉากแรกเลยอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยแรกๆก็อาจจะยัง
ใช่มัน
แต่ก็มีความพยายามเอาไม่ใช่
<laughs> มันต้องค่อยๆแบบว่าไต่ระดับไปเออมันไต่ระดับไปเรื่อย
พยายามสื่อสาร แต่ระดับแต่ระดับ
อ่ะหลังจากนี้ plan งานของทั้งคู่เป็นยังไงจ๊ะไปมีอีเวนต์พี่ๆเขาแบบจัดสรรปันส่วนมาให้กันหรือยังใด
ๆโอ้โห
ก็ยังเนาะก็แบบรอตอน
ๆเออ
on แหละครับหลังจากนั้นก็จะดูว่ากระแสเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็
อ่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนนะคะก็ต้อง
ใช่ก็อยู่
ฝากด้วยนะคะต้องช่วยกันนะคะ
ครับผม
เมื่อกี้ทีมผู้กำกับบอกว่าแบบซีรีส์ของเราก็ส่งขายไปต่างประเทศหลายประเทศแล้ว
หรอโอ
เนาะมี
้
ใดๆมีแฟนต่างประเทศฝากกันนิดนึงจ้ะ
ก็
ฝากเลยครับ
ฝากด้วยนะครับผมสำหรับแฟนต่างประเทศทุกคนนะครับแบบ overseas ทุกคนนะครับก็ฝากเรื่องนี้ด้วย เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็เป็นเรื่องหนึ่งที่พี่นายเขา เป็นไงครับเต็มที่มากๆ
<laughs> ทุกคนเต็มที่มากๆแบบนักแสดงทีมงาน อย่า
ฝาก inter fan inter fan หน่อย inter fan
พูดไงดี <laughs> เขินเลยภาษาอังกฤษ
ขอบคุณที่ support ใดๆก็ว่ากันไปฝากติดตามกันด้วย
So thank you for the support พี่นัทนะครับแล้วก็ผมนะครับแพลนนะครับSo our series is gonna on in the January, so just look forward to it and thank you everyone for supporting ครับ
โอเคครับผมเด็กๆขอบคุณครับ
ครับผม